สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ประเด็นที่ผมจะนำเสนอเป็นเรื่องของการต่างประเทศนะครับสถานการณ์ต่างประเทศ มีประเด็นที่น่าสนใจหลายเรื่องโดยเฉพาะ เรื่องราวของสถานการณ์โลกที่หันกลับมารุนแรงมากขึ้นมีการยิงขีปนาวุธหลังจากที่มีการก่อการร้าย ในหลายส่วนไม่ว่าจะเป็นตะวันออกกลางแล้วก็ในส่วนของ เอเชียนะฮะที่ฟิลิปปินส์ก็สถานการณ์ก็ยังคงไม่ปกตินะครับ <coughs> ยังคงมีการ ต่อสู้กันระหว่างเจ้าที่ของรัฐ กับกลุ่มที่เรียกว่าไอซิสหรือมุสลิมหัวรุนแรงหรือว่ารัฐอิสลามนั่นเอง มาดูในเชิงปรากฏการณ์ครับสถานการณ์เกิดอะไรขึ้นผลกระทบจะเกิดกับพวกเราอย่างไรไปดูกัน นะครับผู้บัญชาการกองทัพสหรัฐอเมริกาในแปซิฟิกยืนยันหนักแน่นว่า พร้อมจะน้อมรับคำบัญชาของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ถึงจะสั่งให้โจมตีด้วยนิวเคลียร์ นะฮะก็พร้อมจะทำนะสถานการณ์ตอนนี้ก็ตึงเครียดมากขึ้น ก่อนหน้านี้เกาหลีเหนือก็ถูกคว่ำบาตร จากสหรัฐซ้ำสิ่งที่ตามมาคือเกาหลีเหนือ ทำการยิงขีปนาวุธลูกใหม่นะครับ <coughs> ซึ่งก็อยู่ในอากาศราวประมาณ 45 นาที แล้วก็ตกในทะเล สิ่งที่ตามมาก็ เกิดขึ้นก็คือว่าสหรัฐ กับเกาหลีใต้ก็ประกาศซ้อมรบ นะด้วยกระสุนจริงเป็นการด่วนเพื่อตอบโต้การ ยิงทดสอบขีปนาวุธของเกาหลีเหนือนะครับโดยการซ้อมรบครั้งนี้ทั้งสองประเทศได้ทดสอบยิงจรวดนะครับและก็เป็นจรวดที่ จรวด ยนต์นะ ฮุยมู2ของเกาหลีใต้นะก็ยิงจรวดขึ้นมา <coughs> นะครับ ก็ถือว่าเป็นระเบิดชุดใหม่นะฮะ ไกลสุดเท่าที่เคยยิงมานะฮะในขณะที่เกาหลีเหนือประกาศบอกว่าเพิ่งทดสอบ ระเบิดที่ยิงได้ไกลขีปนาวุธที่ยิงได้ไกลนะฮะ ไกล ไปถึงทุกมุม นะฮะของสหรัฐอเมริการวมทั้งนิวยอร์กแล้วก็ชิคาโกแล้วก็ LA ด้วยนะก็เป็นคำขู่ แล้วก็ การประกาศครั้งนี้ ของผู้นำเกาหลีเหนือนั้นเกิดขึ้นหลังจากที่สหรัฐอเมริกามีการคว่ำบาตร นะทำการคว่ำบาตรเกาหลีเหนือนะครับตอนนี้สหรัฐก็เดินกลยุทธ์ตอบโต้ด้วยการซ้อมรบยิงขู่ด้วยอาวุธปืนจริง นะครับขู่กันไปขู่กันมา ขู่ฉันฉันก็ไม่กลัวฉันก็ตอบโต้ขู่มาฉันก็ตอบโต้เอาเลยคว่ำบาตรทีนี้นั่นหมายความว่าสถานการณ์ขณะนี้ในเกาหลีเหนือเนี่ย โอกาสจะเกิดความรุนแรงสูงในขณะที่ทหารจีนยังคงตรึงตามแนวชายแดน ของเกาหลีเหนือเกือบทั้งหมดเลย นะเพื่อให้การสนับสนุนเกาหลีเหนือนะ สถานการณ์ตึงเครียดมากขึ้น หลังจากที่การคว่ำบาตรเกาหลีเหนือเกิดขึ้นหลังจากที่ จีนมีการเคลื่อนไหวอย่างหนัก ที่จะขับไล่สหรัฐออกจากเอเชีย แล้วก็มีปฏิกิริยาเกิดขึ้นในขณะที่อเมริกาอังกฤษก็มีการส่ง เรือรบ เข้ามายังฝั่งเอเชียนะครับแล้วอ้างว่าต้องการเข้ามามีอิทธิพลคือเป็นมหาอำนาจองค์ใหม่นะกลุ่มใหม่ประเทศใหม่ ที่จะเข้ามีอิทธิพลในเอเชียด้วยนะครับในขณะอิหร่านระบุ หน่วยพิทักษ์ การปฏิวัติถูกทัพเรือสหรัฐอเมริกายั่วยุ ในอ่าวอาหรับนะซึ่งเคย รายงานไปแล้วนะครับ สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าหน่วยพิทักษ์ปฏิวัติของอิหร่านนะฮะกล่าวว่าเรือรบของสหรัฐเข้าใกล้เรือของพวกเขาในอ่าวอาหรับแล้วก็ยิงพลุไฟเข้าใส่ นะฮะ เข้าไปใกล้ๆแล้วยิงเข้าใส่เลยนะก็ยั่วยุคือตอนนี้สหรัฐเดินเกมยั่วยุไม่หนีไปไหนกลับมาแมตช์เดิม พักลบไปแป๊บหนึ่งนะแป๊บเดียวนะก็มาเลยเต็มๆนะจัดหนักเลยยั่วยุ ลากเข้าสู่สงครามไม่ว่าจะเป็นตะวันออกกลางไม่ว่าจะเป็นเอเชียจุดใดจุดหนึ่งต้องทำสงคราม นะสองฝั่งเนี่ยตะวันออกกลางหรือเอเชียต้องทำสงครามทำไม เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ นะครับเดี๋ยวผมจะชี้ให้ท่านผู้ชมเห็นท่านผู้ชมไล่ไปเรื่อยจะเห็นอ๋อนี่มันมาละนะ ในขณะที่เวียดนามออกแถลงวอนต่างชาตินานาชาติเคารพสิทธิการขุดน้ำมันในทะเลจีนใต้ สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าเวียดนาม บอกว่า ชาติต่างๆควรเคารพสิทธิที่ถูกต้องตามกฎหมายในการขุดเจาะน้ำมันนะครับในน่านน้ำของ ประเทศ <coughs> ครับ ท่ามกลางความตึงเครียดที่ขยายตัว เกี่ยวขึ้นกับจีนนะครับพัฒนาพลังงานในทะเลจีนใต้ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากที่ เวียดนามนายกรัฐมนตรีเวียดนามไปพบกับผู้นำของสหรัฐอเมริกาคือโดนัลด์ทรัมป์กลับมาปุ๊บก็ไป ลุกไปยุ่งกับทะเลจีนใต้เลยนะ จีนก็บอกว่าขู่ว่าให้ออกไปถ้าไม่ออกไปเขาจะยิงถล่มฐานทัพ ของเวียดนามก็เวียดนามก็อ้างสิทธิ์ว่าหมู่เกาะสแปรตลีย์ก็ของเขาอะไรประมาณนี้นะ ทำให้สถานการณ์ขณะนี้เอเชียก็กลับมาตึงเครียดนะครับอีกครั้งหนึ่งสหประชาชาติ ก็วิตกบล็อกเกอร์เวียดนามถูกจำคุกร้องรัฐบาล ปล่อยตัวทันที สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานถึง สหประชาชาติเรียกร้องให้มีการปล่อยตัวบล็อกเกอร์ชาวเวียดนามที่ถูกตัดสินจำคุกเวลา 9 ปี ตามคำระบุของทนายความหลังจากที่ใช้เวลาดำเนินการพิจารณา เพียง1วันนะตามข้อหาเผยแพร่โฆษณาชวนเชื่อต่อต้านรัฐบาล ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเกมเนี้ย สหประชาชาติคือ บีบคือตะวันตกเนี่ย บีบเวียดนามไม่ทำอะไรไปรบกับจีนนะโดยใช้เครื่องมืออะไรเป็นใช้เครื่องมือบล็อกเกอร์เนี่ยเป็นเครื่องมือ แต่บล็อกเกอร์เนี่ยมันเป็นใครบล็อกเกอร์เนี่ยก็ไปอยู่คนอยู่ฝั่งสหภาพยุโรปนะบางคนอาจจะมองว่าเป็นสายลับก็ได้ที่พยายามโจมตีด้วยการใช้ข้อมูลข่าวสารเขาเรียกว่าการ social sanction หรือการต่อต้านทางสังคมโดยใช้สื่อใหม่บล็อกเกอร์นี่คือสื่อใหม่เมื่อก่อนเป็นหนังสือพิมพ์ ทีนี้ก็ใช้สื่อใหม่ในการต่อสู้นะทางกลยุทธ์ทางการเมือง ในขณะที่ นายกรัฐมนตรีของปากีสถานประกาศลาออกนะฮะ ก็เนื่องจากมีการทุจริตคอร์รัปชันก็จำเป็นจะต้องประกาศลาออกในขณะที่ตำรวจต่อต้านการก่อการร้ายของออสเตรเลียปฏิบัติการจู่โจม บริเวณชานเมืองซิดนีย์หลายจุดกลางดึกนะฮะก็เป็นลักษณะของการต่อต้านการก่อการร้าย นะครับในขณะที่ทูตอเมริกันโวยรัสเซีย สั่งให้สหรัฐลดจำนวนทางการทูต <coughs> นะครับ ทางรัสเซียได้แจ้งให้สหรัฐลดจำนวนเจ้าที่การทูตของตัวเองในรัสเซียลงเหลือ 455 คนและสั่งให้ระงับการใช้อาคารสถานที่สำหรับเก็บของตามสถานทูตในเมืองหลวงของรัสเซียด้วยนะครับ ก็คงเป็นคำตอบเพราะว่าสภาของเกรสมีมติ ที่จะคว่ำบาตรรัสเซียต่อไปนะ แต่ทรัมป์ยังไม่คงไม่ลงนามทรัมป์ไม่เห็นด้วยและทรัมป์ยังไม่ลงนาม สิ่งที่ตามมารัสเซียตอบโต้ ลดทูต <coughs> ห้ามใช้สถานที่ เห็นไหม ท่านผู้ชมไปดูอีกนะสิ่งที่น่าสนใจคือแล้วก็พวกเราได้รับผลกระทบคือราคาทองเพิ่มสูงขึ้น150 บาทสำหรับประเทศไทย เขาบอกปิดบวกสูงน้ำมันขึ้นสูงด้วย นะครับนี่คือภาพรวมของสถานการณ์โลก นั่นหมายความว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงโลกแบบนี้ปั่นป่วนฮะทองขึ้นแบบนี้ความรุนแรงเกิดขึ้นผมเรียนท่านผู้ชมแล้วเกาหลีเหนือยิงเลย เกาหลีเหนือยิงเลยเกาหลีเหนือจัดหนักเลย สหรัฐตอบโต้ด้วยการซ้อมรบ นะครับ มีการจับตัวประกัน ในอาหรับในประเทศตะวันออกกลาง เรื่องของพลังงานมีการจับตัวประกันขึ้นมา เป็นคนงานของ น้ำมัน เป็นเรื่องของประกันตัว <coughs> โบโกฮารัมนะครับ บอกว่าถูกลักพาตัวกลุ่มโบโกฮารัมเผยแพร่คลิปที่เผย ให้เห็นถึงสมาชิกของทีมสำรวจน้ำมัน3คนที่ถูกลักพาตัวหลังจากที่ซุ่มโจมตีตะวันออก เฉียงเหนือในซีเรียจีเรียนะครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาส่งผลทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง50คน เห็นไหมเกมทุกอย่างพลิก ความรุนแรงกลับมานะครับความปั่นป่วนทางเศรษฐกิจทองขึ้นความแรงกลับมาทันทีเลยผมบอกดูทองให้ดีแล้วผมเรียนท่านผู้ชมตั้งแต่ ปลายที่แล้วแล้ว จับสถานการณ์ให้ดีคอยดูสถานการณ์จะวุ่นวาย ความรุนแรงก็จะกลับมันก็มาตามเวลาเป๊ะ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 เลย <coughs> ครับ สิ่งนี้เขาเรียกว่ายุทธศาสตร์ทางการเมืองเพราะเราจับหลักได้จะรู้สถานการณ์จะเป็นยังไงต่อไปยังไงก็เกิดสงคราม จะเกิดที่ไหนคือมีความพยายามที่จะให้เกิดทั้งเอเชียมีความพยายามจะเกิดในตะวันออกกลางแต่น้ำหนัก ความชอบธรรมที่จะเกิดเนี่ย โอกาสเกิดในตะวันออกกลางมากกว่าครับน้อยที่จะมีโอกาสเกิดในเอเชียแต่ก็ไม่แน่นะยิงกันไปยิงกันมาเนี่ยเกิดก็เกิดที่เกาหลีเหนือซัดกันไปก็ซัดระเบิดลงเกาหลีเหนือก็ยาวกว่าเกาหลีใต้อะนะ บอกจะไปยิงเกาหลีเหนือจะไปยิงเกาหลีใต้ก็ไม่ได้เพราะยิงไปมันอยู่ใกล้ๆกันอ่ะมันติดกันประเทศมันติดกัน เหมือนกับเหนืออีสานติดกันอยู่อาจจะห่างกรุงเทพกับภาคเหนือภาคกลางภาคใต้มันก็ใกล้ๆกัน ระเบิดลงก็ผลกระทบก็ต้องตามมา สถานการณ์ครั้งนี้น่าจับตานะครับและแน่นอนราคาน้ำมันราคาทองราคาน้ำมันเพิ่งผมมองว่าพุ่งสูงขึ้นสุดละมันอาจจะไปได้กว่านี้คงยากละนั่นหมายความว่าเป็นจุดสูงสุดของทองใครจะขายก็ขาย นะสำหรับผู้ถือทองไว้ นะครับอันนี้โอกาสทองละนะสำหรับคนถือทองก็รีบขายทอง จะได้ราคาดี จากนั้นเสร็จราคาทองก็จะตกต่ำลงแล้วก็จะเกิดสงครามแต่ช่วงนี้ความรุนแรงก็จะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้า ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
ชาติบ้านเมืองเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นชีวิต จิตใจของคนไทย เป็นถิ่น ที่อยู่ที่อาศัย เป็นร่มโพ ร่มไทรของเรา ชาติบ้านเมืองเป็นสิ่งประเสริฐ เป็นถิ่นที่คนไทยถือกำเนิดลำเนา เราต้องรักษาชาติของเรา ด้วยจงรัก และภักดี ต้องรวมกัน เชิดชูชาติ พัฒนารักษาชาติให้มีศักดิ์ศรี ผู้ใดทรยศต่อชาติคนอัปรี จงสิ้นชีวิตย่อยยับไป ขอพระสยามเทวาธิราช โปรดปกป้องคนรักชาติทุกสมัย ผู้ใดคิดไม่ดีจันไร ขอจงพินาศไปในพริบตา ชาติบ้านเมืองเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นชีวิต จิตใจของคนไทย เป็นถิ่น ที่อยู่ที่อาศัย เป็นร่มโพ ร่มไทรของเรา ชาติบ้านเมืองเป็นสิ่งประเสริฐ เป็นถิ่นที่คนไทยถือกำเนิดลำเนา เราต้องรักษาชาติของเรา ด้วยจงรัก และภักดี ต้องรวมกัน เชิดชูชาติ พัฒนารักษาชาติให้มีศักดิ์ศรี ผู้ใดทรยศต่อชาติคนอัปรี จงสิ้นชีวิตย่อยยับไป ขอพระสยามเทวาธิราช โปรดปกป้องคนรักชาติทุกสมัย ผู้ใดคิดไม่ดีจันไร ขอจงพินาศไปในพริบตา
หลังจากชมมิวสิกวิดีโอแล้วนะครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับแล้ว กดกระดิ่งใต้คลิปพอกดกระดิ่งเสร็จเวลาคลิปใหม่ๆมาท่านก็จะได้ชมคลิปใหม่ๆก่อนทันทีเลยนะครับนอกจากนี้ก็จะมีคลิปแนะนำอีก2คลิปนะท่านผู้ชมสามารถที่จะไปเลือกชมได้เลยครับขอบคุณครับ